อ๋อดูดังสีเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็มาอยู่กับบ้าบอ ซะแหน่ว ห่างหายไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้ว บ่ค่อยมีเวลาทำคลิปครับ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาส มาเฮ็ดโรงรถให้เพิ่น มากับทีมงานหลาย สร้างหลายเซียน เซียนตึกป่ามาเบิดครับมื้อนี้ <laughs> เซียนตึกป่ามาหาเฮ็ด ตอน
ตึกแต่ปลาเนาะ
เฮ็ด
มันเฮ็ดงานใหม่
โรงรถให้เพิ่น ช่วงนี้ไปเฮ็ดเวียกรับจ้างครับ
ปลาไว้ก่อน ปลาให้ทีหลัง ทุกมื้อไหน
บ่เลยบ่ค่อยได้มีลงเวลาลงไปตึกป่า
เป็นไงบ่
สร้างปองสร้างผ้าเสี้ยนผ้าสร้างผ้า <laughs> สร้างโอเสี้ยนโอ <laughs> มันหนาวครับบางหันก็เลยพากันหาเฮ็ดงานตากแดด
ขึ้นไปพูดละแต่ก่อน
แล้วก็อีกจัก
ขึ้นไป
น้อยแล้วก็สิไปอีกละ
เออพอถึงกับยาไปเลยทุกตัว
เนี่ยจับไปอยู่สุดนี่ สบายใจเป็นอยู่บ่สินะ
เอาโพ่หรือยังเนี่ย เอาโพ่อีก ฮะ เออมีของเออ เออโพดไป เฮ้ย เอา เอาโยกขึ้นอีกหน่อยนะครับ ตกหรือเปล่าเออ
ลุงอาจจะขึ้นนะลุงเนาะเอาเนาะ
เกือบเส้นนี่เหรอ ดีป่ะ
ไม่ตรงเลย ตรงคือสั่งหมดป่ะ
เอา
จับไปลง ต่อไปลง จับไปมือยาวๆเนี่ยอ่า
เอา
ยาวๆไปเลย
เอาไปได้เออ อาจารย์ก่อน
ดึงไปดึงขึ้นมาบ่ลง ดึงขึ้นอีกไหมบ่
บ่
ว่าว่าดึงดึงตัวนี้นะตัวเหยียบตัวนี้นะ ต้องจอดลงก่อนนะ
ตัวใต้สิต่อจั่งใดตัวใต้นี่ ฮะ
เข้าอยู่
โอ้เจ้าเม็ดพอ ไม่ตั้งอยู่ตอนนี้
แล้ว
บ่ไม้หน้าเดียวกันพอมาใส่
โอ่งฝักฝัง
บ่ได้บ่ ไม้หน้าเดียวกันมาตีทาบคือเฮาอั่นต่อข้าวสยวนแหม ตีทาบข้าง
โอ้โห เหลือขึ้นกลางวะ
โอเค เฮ้ย เอา เอาไม่ใช่ไหม
ก้อนละพอดี
บ่แม่นสร้างมืออาชีพครับ ไม่ใช่สร้างสมัครเล่น เฮ็ดตามบ้านๆ
อ๋อโอ้
บ่ ได้บ่ ลงมาอีกนะ
ตอบได้ลง ทาบทาบลงตัว
ครับไปเลย
เอา
ครับลงอยู่บ่เลย ไม่แม่นบ่ สิมันเป็นตะมึงอยู่จะลง มันครับเลยสิ
ทาบตรงนอกก็ได้จ้ะ
อันนี้มันคือมันทำบ่สิมันแม่นบ่ทำมาทำแม่งบ่
แม่นดอก
ว่าว่าเอาไม้ซ้ำกันหน้าซ้ำกันมาต่อ ตีประกบตีประกบเออตีประกบเอาน่ะ
ต่อได้
มีใช่รถตัวนี้ถึงบ่
บางเลย ตัดอีกลง ตัดไปตรงนี้
ตัวนี้สิตีว่ามันสั่น
ไหน
นี่ตัวนี้ สั่นแล้ว
นี่ไปเลย ลงด้านเลยลงตรงไหนลง ตีแล้วลงเลย ตีได้บ่ตีได้บ่นี่
มุงหลังคาแล้วครับเนี่ย นั่นเรียกกันศาสตร์ข้างหน้าหน่อยนึง หัวหน้าสร้างขึ้นจัดการเองนะครับนี่ หัวหน้าสร้างขึ้นเองเลย ทีมงาน แดดลมลมตก ป้อง เอาเก้าอี้มาตีกิ๊กสังกะสีอันช่วงที่บ่มีข่าวนี่ป้อง ตัวริมนี่ มา
ตูยัง
ปูสังกะสีนั่นล่ะตีกิ๊กสังกะสีลงใส่อัน สัญญาข้างนั่นใส่ปันล่มนั่น ช่วงที่มันบาซ่องห่างๆนั่นตีไว้ย่านลมมาพัดตีเปิด ตึกปลาก็เก่งครับนี่ ตึกปลาก็เก่ง ตีตะปูก็เก่ง เก่งบัด เซียนปองสร้างปอง
นั่นแหละจ้ะ
แม่นอยู่ตัวนี้นะแม่นแม่นอยู่เนี่ย
เออตัวเหลืองนี่ละมันนี่มันมีแต่ละเม็ด
เอาขึ้นรถ เก็บขึ้นรถ
ของเพื่อนถังระบบ
เอาถ่ายไป
โอ้เก่งเห็นเราไปแทกไม้
คำๆแล้วแล้วแล้ว
ละเม็ดตัวนี้ล่ะ
โอ้พอดีมืดพี่น้อง
เอามาแต่พุ่นล่ะ
เอาเอาเอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปก็เฮ็ด
เฮ็ดงานจนมืด คักหลายทีมงานบ้าบอซะแนว
แต่ไฟ
มันสิว่ามันสิบุความก่อนบ่
ได้หมองจอดรถแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เออมันสิถึงไฟคุณไปยังมาความ
เอาไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องมันมืดแล้ว
ปลากระลง